พอเราร้องคนเดียวใช่ไหมเรากำหนด beat จากตัวเองใช่ไหมกำหนดจังหวะจากตัวเรา ช่วงแรกได้เลย ฉันตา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 ลงจังหวะเลยนะ พอตอนที่เราหมดลมหายใจหายไป เหมือนกลืนน้ำลายหายไป จังหวะผิดเลย <laughs> มันจะมีอย่างนี้ <laughs> นึกออกไหมนึกออกไหมฉะนั้นข้อแรกเลยที่ครูชมก่อนนะ คือมันมีบางตัวที่มันเป็นคำที่มันออกมาเป็นสำเนียงที่มัน ตามยุคเราเลย มันทันสมัยโอเค แต่อันที่ครูจะต้องจัดการก็คือว่าหนึ่งเลย เรื่องการเชื่อมคำ ฉันขอให้เธอได้โปรดฟังฉันว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ไม่ได้หยุดหมดเลย คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม แต่ใช้วิธีการผลัก dynamic เหมือนแบบเราพูด เฮ้ยไปนั่นทำอะไรกันอยู่เงี้ยแต่เราไม่เป็นเฮ้ยไปนั่นทำอะไรกันอยู่เงี้ยไม่ต้องตัดคำขนาดนั้น แต่มันยังมีการเชื่อมอยู่ คิดถึงเพียงแต่เธอเท่านั้นนึกออกไหมฉันขอให้เธอได้โปรดฟังฉันว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม get ไหม get ไหม